สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel ครับ นี่ก็คือบรรยากาศหลังที่ลำเสร็จแล้ว
จะเก็บตัว
เตรียมชุดขาวไว้จะไปวัดดานพระอินทร์แล้วนะครับสำหรับโจ้กกอกเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศตรงที่ลานนะครับ
สวัสดีค่ะ
กระต่ายสวยมากครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ่าเอ็มด้วยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวน่ารักจัง
ครับ
แบ่งเป็นสองช่อง สีม่วงอะน้ำอะไรคะ
น้ำผึ้งอัญชันครับ
ดูครับลุงกำลังดู นี่เป็นบรรยากาศหลังลำนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ลุงก็พยายามดูอยู่นะครับ
ลุงกำลังทำสมาธิ
ลุงกำลังพาคนดูสองหมื่นคนนะครับ
นะครับ
สวัสดีหนึ่งแสนหนึ่งพันท่านนะครับผมที่อยู่ใน
หืมกัปตัน
ก็เครื่องนี้สองหมื่นหนึ่งพันท่านนะครับ ยี่สิบสองคนอุ้ยหาย
ไปอยู่กับลุงหมดแล้วนนท์ตอนนี้ลุงกำลังเล่นเอ่อ YouTube นะครับผมตอนนี้
กัปตันโดนส่องอยู่ครับตอนนี้
นี่นะครับผม
ครับผม
เมื่อกี้ลุงไม่ลำ
ส่องมาส่องกลับครับ
อืมไม่ได้ทำครับ
ไม่ลำ
ส่งมาส่งกลับ
ลุงมีโยกอยู่นิดนึง
ไม่โกงครับ
เราอยู่นิดนึง
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะไม่เคยเห็นเลย
ตอนเดินตบมือตอนเดินตบมือให้กำลังใจนางรำ
อ๋อนางรำมีพิเศษไหมนางรำพิเศษไหม
พิเศษครับ
มีพิเศษนะ
ครับ
ไม่รู้จะลงคลิปนางรำชื่อพิเศษ
ป้าแตนครับ
ป้าแตน
ใช่ไหมครับ
นี่นางรำพิเศษนะครับเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวเดินไปบ้านนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวอาบน้ำนะครับเพื่อที่จะไป
ครับผม
ลุงกำลังจะเดินทาง
โดนด่ากันยับ
พาพี่อ๋อไปถือศีลแปดสักสามวันนะครับนี่ครับดู
ครับผม
อ๋อไม่ใช่บวชแล้วครับ
ครับ
รู้สึกว่าเมื่อวาน วันสองวันรู้สึกจะเดือดเหลือเกิน
ชั่วโมงพอดี
ดับร้อนหน่อย
ไปดับร้อนหน่อยนะครับ ไปดับร้อนหน่อยครับ
ในคลิปผมมันจะมีพี่อ๋อของขึ้นทุกวันครับ
ร้อนขึ้นอยู่ช่วงนี้
คอนเทนต์คอนเทนต์
ผมกำลังจะลงนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศหลังที่ลำเสร็จนะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ นี่ครับ แม่ผู้ใหญ่ก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ
สวัสดีครับผมสบายดีครับ
สุดยอดครับ ไอ้บ้านนอก นี่ครับบรรยากาศหลังลำเสร็จนะครับ เดี๋ยวเก็บให้ดูรวมๆเลยนะครับ เก็บให้ดูรวมๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ MU NINE Channel ด้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ลุงเข้าบ้านแล้วครับ เข้าบ้านไปอาบน้ำแล้ว
เอ้ยกลับค่ายได้แล้วนะเอ้ย
เก็บบรรยากาศครับก็บรรยากาศเสร็จแล้วก็จะเดินทางเลยครับ
ขังคุกแน่ๆกูโดนแน่ๆโดนแน่ๆกูโดนแน่ๆก็โทรตามตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
เฮ้พี่อ๋อโหอวยพร พี่อ๋ออวยพรดีมากเลย ตอนนี้กำลังเคลียร์กับผู้พันอยู่ครับ
ผู้พันผู้เอ่อ
ผู้พันโทรตามเลยไหมครับ
โอ้
เอา
ผู้พัน
เอาอีกแล้ว
เข้าเลยครับผม
ผู้พันโทรตามสามวันแล้วครับเกงานนะครับนี่ครับอยู่นี่นะครับลูกน้องท่านอยู่นี่นะครับ
พัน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 สัมภาษณ์อะไรพ่อผู้ใหญ่ปะพ่อผู้ใหญ่มีอะไรนะครับไปดูกันนะครับพ่อผู้ใหญ่ให้สัมภาษณ์อะไรเนาะ
จะไปไหนครับ
เดี๋ยวหามลุงก่อน
พอดีการจะกินนะครับ จะไปไหนครับผมเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง
ว่าจะไปทำบุญกับลุงอยู่โน่น
แอน Channel นะคะพรุ่งนี้พ่อจะไปวัดพระอาจารย์พลใช่ไหมคะ
ไปกับสายบุญ
ไปกับใครคะ
ไปกับสายบุญ
ไปกับสายบุญพ่อไม่ได้ขับรถเองเหรอคะ อ๋อ ก็กะว่าจะไปกับพ่อด้วยพ่อไม่เอาขับรถไปอ่ะ
ไปนัดกันไว้แล้ว พ่อตกใจอยู่วันนี้ก็
ค่ะนะคะ
นี่ครับพ่อผู้ใหญ่
เป็นไงบ้างคะพ่อวันนี้
ความรู้สึกความรู้สึก
ความรู้สึก
อ๋อก็ดีใจมากมันเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
โอ้
ครับ
แล้วก็
ย
แล้วก็ทำได้ดีค่ะ
ทำได้ประสบความสำเร็จ
นิดนึงก็ไม่ได้
ครับ
ตาม FC ที่
เต็มเต็มๆไม่ได้เดี๋ยวขึ้นหน้าปกเลยนะไปดูเด้อคลิปนี้
ปรารถนาไว้
ครับ
คลิปนี้
จะสวย
ภาพรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ
จะลงว่า
โอเค
สวยมาก
แล้วจะมีอีกครั้งหนึ่ง
สวยงามใช่ไหม
สวยครับสวย
ค่ะเดี๋ยวจะ
แล้วจะมีอีกครั้งหนึ่งให้
อะไรคะ
มีอีกครั้งใหญ่นะคะ
ซ้อมไว้
อ๋อ มีอีกครั้งหนึ่ง
เออ
แต่ยังไม่ได้ออกบอกวันใช่ไหมคะ
ยัง น่าจะมีมาเรื่อยๆแต่ร้อยเก้าคนน่ะ ประมาณสามครั้ง
ร้อยเก้าคนประมาณสามครั้ง
อืม สามครั้งนะครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับ
อ๋อกลัวหลับใน
อันนี้ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรก
อีกเมื่อกี้นี่ไม่ใช่หลับในนะคะ
ค่ะ
มันเป็นความบังเอิญจริง
แล้วความรู้สึกที่มีฟ้าร้องฟ้า
ๆ ค่ะ
อะไรเงี้ยพ่อมีความกังวลไหมว่าเออวันนี้เรารำ
ก็ไม่กังวลนะนางรำเขาพร้อม
ไม่กังวลเนาะ
ถ้าฝนตกเขาก็จะรำอยู่แล้ว
โอ้นี่คือ
กะว่า
ก็ขอ
ความ
จะรำผ่าฝนเลยเนาะ
ขอบคุณนะครับนางรำทุกท่านนะครับ
ปาฏิหาริย์มีจริงไงแอน
ทั้งสาม
ใช่
มันไม่ตกเลย
หมู่บ้าน
ใช่ไม่ตกเลย
ค่ะ
เนาะแล้วก็เห็น
เอ็ม
FC จาก
ไหม
เอ็มไปสกลมาตกถึงบ้านกวนบุญ
มัน
พญานาคคาบแก้วเราเห็นไหมข้างบนเมื่อกี้นี่นะ
แม่ต้อย แม่แม่
เห็นเห็นเห็น
ตอนที่เราลำนะเห็นไหม
เห็นครับเห็น
ค่ะแม่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ร้อยสิบห้าครับวันนี้
อันนี้คือความ
เกินร้อยเก้าร้อยสิบห้าคน
อะไรคะคุณแม่
อ้าวมันก็ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไง
อืม แน่นี่แหละค่ะ คือความปาฏิหาริย์นะคะ
ฝนจะตกอยู่แมบแมบก็ไม่มีเลยฝน
แกนั่งชมยิ้มอยู่
ค่ะ
สรุปก็คือจะมีทั้งหมดสามครั้งเนาะ
ค่ะ
ลมก็แรงนะคะ
การรำนะครับ
แต่ไม่มีฝนค่ะบ้านเรา
แกว่าอย่างนั้นแหละถ้าถ้าประสบสำเร็จ จะมีมาอีก
จะมี
เรื่อยๆเนาะ
มาอีกเรื่อยๆ
ก็ให้นางรำซ้อมไปเรื่อยๆแหละ
เดี๋ยวจะมีอีกร้อยเก้าเหมือน
ครับผม
ค่ะ
เดิม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวจะมีรำอีกนะคะสามครั้งนะคะ
เท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าคือเก่าค่ะ
ร้อยเก้าท่านคือเก่านะคะ
วันเมื่อกี้นี่เป็นเท่าไหร่
ค่ะคุณแม่ยืนยัน
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบ
นะคะ
เมื่อกี้นี้
ห้าก็ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะร้อยสิบห้าก็
เกิน
เกินไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ
ไม่ไม่หรอก
ค่ะ
ไม่ได้ว่าค่ะลุงจิมเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ได้ว่าถ้าเกินน่ะ
แล้วพรุ่งนี้พ่อจะออกออกรถกี่โมงคะ
กลัวกลัวแต่ไม่ครบ ฮะ
พรุ่งนี้พ่อจะไปกี่โมง
ต้องต้องถามสายบุญ
อ่า สายบุงออกรถกี่โมงคะพรุ่งนี้
อ่า
ค่ะตีห้าหรือหกโมงนะคะ
จะไปจะทำบุญ
เช้าน่าจะเช้าเนาะเพราะว่าลุงจะออกเย็นนี้
นะคะ อ่า
ถ้าไม่คุยอยากจะไปสมทบแต่ตอนดึกๆนู่นล่ะ
ครับ
โอ้ดึกไม่ต้องไปครับ
ฮะ
อ่าทำไม
งาน
เป็นยามพิการแล้ว
ไปได้ไปได้
แม่บางกะปิตก
ไปเช้าก็ทันเช้าก็ทัน
เอา
ก็ประสบความสำเร็จนะ
ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ
ขอบคุณนางรำ
และ
ทุกคน
คุณดูสวยไหมล่ะคะ
ขนลุกมากตอนนี้ยังขนลุกไม่หายครับเนี่ย
นี่นี่นี่คนลุกนะคะ
อื้อหือ
คนลุกคนลุก
สาม
ไปหาแม่ผู้ใหญ่เอ้ยแม่
สี่หมู่บ้าน
นะคะ
โอ้แล้วจะมีรำอีกใช่ไหมครับผม
นะคะ
นี่น่าจะมีค่ะ
ผ่านทางใครครับ
นี่นะคะจ่าเอ็มจ่าเอ็มมีความรู้สึกไง
แม่ผู้ใหญ่เหมือนเดิม
ตื่นเต้นมากครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ
โอ้ยไปยืนข้าง
งานใหญ่ขนาดนี้ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์แห่งกกอก
โอ้ยงามงามงาม
ยิ้ม
อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
ยิ้มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเนาะไปเจอกันที่ไหนครับ เอ้าคนละงาน
คนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้วเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องหน่อยเข้าเรื่องหน่อย
เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์น่ะไปจีบแม่ออฟเอง
เหรอใช่ป่ะ
ใจ
ใครไปจีบใคร ใครไปจีบใคร
ก็เราสิมาจีบเขา
แน่
ผู้ใหญ่นิ่มอ่ะอยู่บ้านกวนบุญ
โอ้หมดค่าน้ำมันเยอะนะ
เออ
เออ
นี่ถามพี่อ๋อนี่
อ่า
เออ
แต่ค่าสินสอดน่ะถูกกว่าค่า
แล้วแม่ล่ะคะ
อ้าว
แม่ครั้งแรกที่เจอพ่อมีความประทับใจอะไรในตัวพ่อ
แล้วพี่ดอนนะครับพี่ดอนนะครับ
ประทับใจในตรงไหนครับ ประทับใจ
พี่ดอนไปจีบ
เอา
แม่ผู้ใหญ่ตอนไหนครับ
อ๋อ ตอนที่ผมรักนะครับ
เฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยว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 
ไหนไหนตอนแรกว่า
คำถามเมื่อกี้
ไหนตอนแรกว่าแม่ผู้ใหญ่ไปจีบเอาเอง
แม่ประทับใจอะไรในตัวของพ่อ
อ๋อพ่อเป็นคนดีค่ะขยันค่ะ
ตื้อตื้อตื้อ
ไม่ได้เอาที่หน้าตาค่ะ
อ๋อ
คือเท่านั้นที่ครองโลกพ่อผู้ใหญ่บอกว่า
รอถามนี่พ่อสื่อใครของของผู้ใหญ่พ่อสื่อใคร
เอาใครใครใครพ่อสื่อใคร
ใครอ่ะ
ใคร
พี่ดอนไหม
พี่ดอน
ใครอ่ะ
ก็ผมไงผม
เฮ้ย
ผู้ใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มีบุญคุณนะเนี่ย
Impossible นะครับพี่ดอนของเรา
นี่พี่ดอนนะคะ พ่อสื่อนะ
สมัยเอลเวสสมัยรุ่นนั้นเอลเวสโอ้ดัง
เอ
เออ
มอไซค์เอลเวสออกมาแรกๆ
พวกเรา
ยุค90
อยากจะรำอีกไหมคะทุกคน
อ้าวคุยเรื่องใหม่แล้วคุยเรื่องใหม่แล้ว
เรื่องใหม่ค่ะอย่ามาสัมภาษณ์เรื่องนี้เนาะ
เอาแล้วจะแต่งวันไหนครับ จะแต่งวันไหนครับ จะแต่งวันไหน
แม่ผู้ใหญ่บอกว่าจะขอให้พี่ผู้ใหญ่แต่งเพลงกว่านี้หน่อย
ว้าแปลว่ายังไม่ได้แต่งใช่ไหมนี่
แต่งแล้วค่ะแค่สองหมื่นค่ะเพื่อนๆเขาได้เป็นแสนแม่ผู้ใหญ่ได้สองหมื่น
อ๋อแต่งแล้ว สองหมื่นสมัยนั้นก็สองแสนนะเนาะสองล้านนั่นแหละ
อยู่กับความสามารถเนาะ
อ่าอยู่ในความสามารถ
เออ
ผู้ใดน้าจ๋า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวพี่ผู้ใหญ่ไปเอามาให้
ไม่ยากลูกไม่ยาก นั่งรอเลย
ได้ได้ได้
ให้ต่อยด้วย
ถามเรื่องงานหน่อยเรื่องงานเรื่องงาน
เอาถามเรื่องงานถามเรื่องงาน จะรับอีกวันไหนนะ
อ๋อ ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยว
ก็เบื้องต้นก็ประมาณวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งพฤษภาวันแรงงาน
แรงงานแรงงานวันนั้นเป็นวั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 นแต่งงานมันของผมนะครับ
ฮะ
พฤษภาผมแต่งงาน
วนมาอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปทางนู้นกล้องไปทางนู้นค่ะ นี่ค่ะ
เอา
เอาแล้วเอาแล้ว
คนไหนพี่อ๋อคนไหน
พี่อ๋อแต่งคนไหนคะ
เออ
เอาเอา
โอ้ยเนาะ
เอา
เอาประเด็นทำไมเนี่ยแต่งกันคนเดียวนี่แหละแต่งซ้อนไม่ได้
สองครั้งนั้นเลยก็คน
เนาะ
เก่า
ไม่ได้แต่งเนาะแต่งซ้อนไม่ได้แต่งได้คนเดียว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอแล้วแม่ผู้ใหญ่จะแจ้งอีกทีนะคะ
ค่ะ
ทั่วโลกครับดังทั่วโลกแล้วตอนนี้
น่าจะเป็นวันวันที่ทนายสมเกียรติจะมาจัดงานอยู่นี่วันที่ยี่สิบแปด
กกอก อืม
แปดกรกฎาคม
มันเป็นวันอะไรพิเศษด้วยวันอันนี้เนาะ
กรกฎา โอ้อีกไกลเยอะ
ไม่นานแป๊บเดียว
เซอร์ไพรส์อีกนะครับผม
แป๊บเดียว
มันคือวันอะไรคะ
แล้วก็จะมี
ไม่ต้องพูดค่ะเดี๋ยวให้มันมีก่อนค่ะ
อ๋อ นะคะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
แต่ได้คุยกับทนายสมเกียรติเบื้องต้นแล้ว
ครับผม
ในเนื้องานนะ
ค่ะ
ครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
แล้วก็วันเกิดของคุณแม่อีกรอบ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ลุงเตรียมไปวัดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณพ่อกับแม่ผู้ใหญ่นะครับ